สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการนะครับ การสะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับขึ้นไปบน คอมพิวเตอร์นะครับ เราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ท่านเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ เข้า Google นะครับ แล้วให้ท่านพิมพ์ว่า ApowerMirror ตามนี้นะครับ ApowerMirror กดปุ่ม Enter ครับ หลังจากนั้นท่านก็เข้าเว็บไซต์ของ a powersoft dot com นะครับ ในเว็บไซต์นี้นะครับ ให้ท่านไปดาวน์โหลดโปรแกรมขึ้นมาติดตั้งไว้บนเครื่องของท่านก่อนนะครับ โดยการกดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นท่านจะได้ตัว Setup ขึ้นมา ท่านก็กด Save นะครับ แล้วทำการติดตั้งนะครับ กดไปที่ข้างล่างนะครับ ตัวติดตั้งได้เลย กดปุ่ม yes นะครับหนึ่งครั้งนะฮะ หลังจากนั้นนะครับท่านก็กดที่ install now ได้เลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็เป็นขั้นตอนในการติดตั้งโปรแกรมลงไปที่เครื่องของท่านก่อนนะครับ การติดตั้งนะครับจะต้องติดตั้งทั้งในตัวคอมพิวเตอร์และ ในโทรศัพท์ ซึ่งให้ท่านนะครับไปดาวน์โหลดนะฮะ โปรแกรม ApowerMirror นะครับแอป ApowerMirror นะครับในโทรศัพท์ของท่าน ด้วยนะครับ ซึ่งแอปจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ท่านก็พิมพ์ว่า ApowerMirror นะครับในตัว Play Store นะครับ ท่านก็จะเจอ แล้วท่านก็กดติดตั้งไว้เลยนะครับ รอไว้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ การติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในฝั่งของตัว พี ซี นะครับ หรือคอมพิวเตอร์เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านก็กดกากบาทออกได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ท่านกด Open Now ได้เลยครับ ตัว ApowerMirror นะครับ จะอยู่จะมาติดเป็น shortcut ให้เราด้านหน้าด้วยนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถเรียกใช้งานโปรแกรมได้อย่างง่ายง่ายดายนะครับ ทีนี้ให้ท่านเลือกนะครับ หากท่านเป็นระบบ Android ท่านก็คลิกที่ Android ถ้าท่านเป็น iOS ท่านก็คลิกที่ iOS ครับ อ่ะผมจะกดไปที่ Android นะครับ แล้วกดอ่าตรงนี้เขาถามว่าอ่าให้ให้ท่านนะครับไปดาวน์โหลดนะฮะใน Play Store นะครับ ก็คือในแอปโทรศัพท์เราด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยกดอ่า next นะครับ แล้วผมก็กด connected ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คืออ่าเขาบอกว่าให้ให้เรานะครับมีการอ่า connect ตัว Wi-Fi ตัวเดียวกันนะครับ นั่นก็คือในโทรศัพท์เราก็ใช้ตัว Wi-Fi ตัวเดียวกันกับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จะต้องเป็น Wi-Fi เดียวกันนะครับ ขอเน้นย้ำต้องเป็น Wi-Fi ตัวเดียวกัน กดไปที่ คิว อาร์ Code ครับ หลังจากนั้นให้ท่านเปิดโทรศัพท์ท่านขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดแอปขึ้นมา แล้วให้ท่านนะครับกดไปที่สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็สแกนได้เลยครับผมจะเริ่มกดสแกนนะครับ แล้วผมก็กดเริ่มเลยนะครับ เรียบร้อยครับ โทรศัพท์ของผมนะครับได้เข้ามาในจอคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างนี้นะฮะ ท่านก็สามารถที่จะใช้ในการไปสื่อสารกับเด็กได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ